สบายดี มื้อนี้มาพบกับซ่องของกุ๊กกิ๊กสาวน้อยล้องชานอีกแล้ว มื้อนี้กุ๊กกิ๊กกะซึ่งกะฝนตกเมื่อคืนนี้เมื่อคืนหนึ่งเนาะละวันนี้เราก็จะไปเบิ่งน้ำซานเพื่อ เฮาซีไป ดำหน้า เนาะเอาไปเบิ่งน้ำสารเนาะว่าน้ำสารเราจะขึ้นบอนี้พี่ตุ๊กกำลังจะไป ไปหนาเนาะไอ้ตุ๊กกะเฮ็ดคลิปกำลังจะไปเบิ่งน้ำหนาเนาะกุ๊กกิ๊กซึ่งกุ๊กกิ๊กก็จะได้ดำหนาก่อน เพราะว่าน้ำนาเข้านากุ๊กกิ๊กหลายแล้วเพราะว่า อ่ามื้อนี้กุ๊กกิ๊กก็จะพาทุกคนไปเบิ่งน้ำสารตอนน้ำที่จะขึ้นขึ้นเนาะไปทุกคนกุ๊กกิ๊กจะปิ้นกองหลังให้ทุกคนเบิ่งเนาะไป บางเทื่อกุ๊กกิ๊กก็จะบ่ได้เนาะกุ๊กกิ๊กจะไปลกกาสวยสาวเหี่ยมเนาะซึ่งเป็นน้าสาวกุ๊กกิ๊กเองกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กก็จะถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งเนาะได้ลกกาแล้ว แล้วก็ น้าสาวกุ๊กกิ๊กก็แบบสวนกุ๊กกิ๊กไปลกกา สวย พาทุกคนน้ำซาน อย่างบ่ฮอดเทื่อ เสียงรถเจ้าคือกลัว ฮันจะจะเป็นหมู่บ้านกิ๊กเนาะ น้ำขึ้นไหลแท้วะ แม่เอลี่เก็บมากกันเลยเก็บมันเลย เก็บมากิน ฮะ ปลาน้ำซานปลากิ้งไม้ขึ้นมาลายแท้วะ โอ้ตายได้ดำหน้าแล้ว นี่ น้ำสารขึ้น น้ำขึ้นเอแท้เอวะ หันสักเหี่ยวก็จะพาไปลกกาน้ำฟางดันเนาะ ดีใจที่จะได้ข้ามน้ำสาร <laughs> โอ้ยดีใจเลยดีใจนะจะได้ได้ข้ามน้ำสารไปทุกคนไปเมืองเหือนเนาะบัดนี้เนาะ เมืองเหือนเขาก็จะไปนาต่อเนาะไป บางเทื่อกุ๊กกิ๊กก็จะได้ลกกาเสื้อบางเทื่อกุ๊กกิ๊กก็จะได้ไปนา ไปทุกคนไปเลยเนาะไปแม่
ย่างใส่กระไรนะมามาย่างมา
มามามาทุกคนค่ะเราก็เขาที่มาเขาได้แวะซื้อขนมปังกันเนาะ
เดิน
ที่ทางจ้างเราก็จะไปนาเนาะ
มี
พวกที่อยากต้นนี้อย่างบสุกเนาะ
ที่ด่าไป
กุ๊กกิ๊กจะพาทุกคน
ด่าซุปไปดิ
ไปแวะเอามาสีดาเนาะสีดาสุก
ใช่สิดาสุก
ที่ต้นไอ้ลำบอกไอ้ได้
นี่
สีดาอันนี้เฮิมเฮิมก็มีนะนะ
หมากศิลา
ไป
นี่อายกับน้องกินปลาคนละตูเนาะ
แม่
น้องก็กินปลาอายก็กินปลา <laughs> ไปอายยัง นี่นาพวกคนอื่น
หาบุคคลอื่น
เออนาคนอื่น
นี่น้ำ
แล้ว
น้ำท้องเหนือง
แล้วมื้อนี้เมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งเนาะ ฝนตกแห้งน้ำสานขึ้นหลายแล้วเขาสิไปเบิ่งหน้าเขาว่ามันสิได้ดำบ่มื้อนี้
กุ๊กกิ๊กยังหัวเมื่อคืนนี้เบอร์ดี้นอนน้ำลายอ่าฝนตกแห้งๆแล้วกุ๊กกิ๊กบอกฮูเมื่อเบอร์ดี้ กูคบนอนแม่หัวคบนี่นะก็จะ เออเช้าๆนกก็จะฮ้องจิ๊บเจี๊ยบจิ๊บเจี๊ยบเนาะ
ตอนนี้ยังเศร้าอยู่นะ
นี่ก็จะแม่นทางไปหนาที่ห้อง
ทางไปนาเอารถจักรมาบ่ได้มื้อนี้
เ
เปื้อนหลาย เอ้ยตุ๊กคันเอาไทเกอร์แด้เอาแม่แด้
เอาเครื่องเดินเดิน
เอาเครื่องแน่ เบื้องท้ายได้ปะ
บ่ทุกคน ป้านกไปได้โต
อู้นกนกนก
ว่ากัน ไปไปละ
ไปทุกคน ไปเจอกันที่ต้นมาซิดาเนาะไป นี่ทุกคนเรากันย่างมาเจอมักตองแล้วกันแถวนี้ก็จะเป็นแถวเครื่องทางละ มักตองบ้านกิ๊กๆแล้วอันนี้ บ่ได้ซื้อนะเก็บอยู่กลางทางก็ได้กินละมันหากระตุกเมื่อคืนนี้ ต้นนี้อาจจะหวานที่ต้นนี้
ต้นบางใหญ่ๆพุ่น
หวานบ่
เต็มเลย
ผู้มีไม้ซาวใบให้พร้อม
ว่าไปเอาต้นอยู่แปะเที่ยงนาพุ่นก็ได้
ไปทุกคนเราไปเอาต้น
มีหลายเนาะมักตอง
เอาปะไว้นี่ที่เก้าให้เขาเจ้าเก็บ ที่หนาที่กระเต็มเนาะบันนี้เราไปบนต้นสีดาเนาะกุ๊กกิ๊กบ่ฮู้ว่ามันสิสุกบ่สุกเนาะ กุ๊กกิ๊ก บ่ฮู้ว่าสิสุกบ่สุกแต่ว่าสิว่าต้นแล้วเนาะกุ๊กกิ๊กกินตลอด นี่จะพาทุกคนขึ้นไปเบิ่งเนาะ พาทุกคนไปกินน้ำกัน นี่ผมว่ากุ๊กกิ๊กตาตาเนาะ
เปื้อนขนาดทาง
ทางแม่ทุกคน
เละเลย อ่า
อาย่างเขาตาม
ไปทุกไปได้นะเดี๋ยวว่า ทางเป็นเตือนทุกคน กุ๊กกิ๊กอยากได้เฮ็ดตาบจากมือหนึ่งเลยเนาะ เราจะไปเบิ้งน้ำหนาเนาะว่าน้ำหนาจะมีหรือว่าบ่มีบ่มีเขาก็คือสิบ่ได้ดำนะกุ๊กกิ๊กก็จะไปลกกาใช่ไหมสามเนี่ย โอ้ ถึงต้นหมากที่ดาแล้ว
อู้เด้เด้เด้ลูกงานนั่นเด้สุกเด้ คุณ ซ้ำหน่วยเด้
เอออยู่หั่นนะ
อืม
กุ๊กกิ๊กต้องได้ปีนเนาะ ต้นนี้แซ่บ
ทำไมออกดีเนี่ย
มันได้ลูกเลย โอเคไล่คอยเด้อคอยเด้ออายบุขึ้นอายน่ะ
มากกกกีฬาตัวนี้แสบป่ะ
เอ๊ะยื้อเอาเลยก็ได้เอาหน่อยมันสุกแท้ไม่ต้องเอาหน่อยบุสุก
ลูกเกิดเหยื่อ
นี่ติดขึ้นแล้วเนาะ กองก้นตูดปูด
นี่นะตัว
อ้าว
นี่เด้ลูกนี่เด้
นี้นะ
พ่อ
นี่นะตัวนี้นะ อืมนั่น
อ้าวพ่อได้ยื้อเอาเนาะทุกคน
พอละหมดกินในร้านบุสุกปลามันสุกแน่นอนหนึ่ง
นี่เด้หน่วยนี่สุกเด้ ดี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 
เอาเอา
แม่
ดี
อันเยอะ
พอดีเฮิมนี่แหละแซ่บ
แม่อยู่ฟากด้านนั้นน่ะสุกบักไอลาย
เออเอาไว้ขึ้นมือหน้าเด้
เมื่อเดี๋ยวสุกเลยวะ
อืม
พอยื้อเอาลูกได้ขึ้น
โอ้ทุกคนด้วยบักเยอะ
เอาได้พอลูกคอยได้ เว้าก็สิบคอยฟังปนเนาะเห็นต้นไม้กับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ คล้ายๆ
ดอกมันก็อยากกินแล้วดอก
คอยเด้อลูกเด้อ
อ่ะ อ่ะทุกคน อึบ
คอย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 
อึบ อ่ะ
ยึบ
จึ๊บ
อืม
ไปทุกคนไปเจอกลางทางด้านหน้าเราไป
อ้าว แม่หน่วยหนึงเด้แม่
เมนวะ
อืม
อืม ไปกิกเลยเอาเลยนะ
เห็นกูตองแล้วรีบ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 เลย
แล้วทุกคนนี่ก็จะเป็นต้นมะตองที่ต้นมะตองจมเนาะ ทุกที่ที่ไปเอาต้นมะมะตองหวาน
ฟ้ากำลังคืมฝนตลอด
อุ้ยจะฟาวความทุกคนโอ้ยบ่ได้หัก
เดี๋ยวจะให้ดู
บ่แล้วสิไปเอาต้นหวาน
ต้นบ้านต้นตรงไปห้อูงกินมึงสระบ
ด
อุ้ย
เม็ดมันมาก ไทยห้องว่ามากยังก่อนนี่
อันเดินเนาะ
มากยังวะ เห็นเอ้ยตุกเอ้ยคำเอ้ยอู้เว้าอยู่ อู้เรื่องเจื้อเลย
นี่ทุกคน เอ
เอ
นี่ก็จะเป็นต้นหมากคอม
มาคอม
หมากคอมใกล้สิสุกแล้ว
ลูกปืนยิงกระโพ
แต่ลูกปืนยิงกับโค
เบอร์ดี
นี่ชื่อเขาจะเอาต้นหมากตองต้นหวานหวานโอ้ยแม่ลูกกำลังที่ซับแล้วโซนอยู่ ตัวหัวกำลังแล่นมานำแล้วทุกคน แม่บอกไว้ว่าตัวหัว
โอ้สูงเอาได้ว่าตัวนี้
เอาตัวตำมันแม่
ให้พ่อแม่ให้ดูแม่ให้มันเป็นพวงงามๆเด้อ
นี่นี่นี่
มันจะกินแซ่โอ
เอาพ
้
ย่างงัวนะ
อืมอายันงัว
ไม่อยากเนาะ โอ้มันมือตกเป็นพ่วงล้อกันนี่นะ
แม่นบ่มีตัวเป็นพวง
โอ้ยแม่มักตัวเป็นพวง ออกไอออกได้แบบตกใส่หัวนี่โอ้ย
ไอ้ว่าอยากกินงัว
เห็นดาวพระศุกร์คุณเด้อน่ะนี่มาแล้วมาแล้ว สวยงาม
เฮ้ได้แล้วว้าย
เนี่ย อ่ะแก้บนข้างในมันเด้อให้เพิ่นเบิ่ง จะแซ่บบ่พี่
กัดเลย ปูเปื้อนดอก ยังเก่งกับมีขี้นกขี้หนู
เอ้ย
โดยอายันงัว ดูสิ อืมเอาหน่วยงามๆไปตำกิน รุ่น งัวก็จะมาล้อมอู้ ดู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 เยอะเลย
ส้มมือนี่นะ
ส้มยังเศร้าที่บอกเยอะ
พอละพอละ
ตกขี้ดินเก็บกินบ่แซ่บ
นี่ทุกคนได้สี่หน่วย
งามขนาด
ไปทุกคน ว้ายยายงัวตำก้น
นี่นี่
โอ้ตาย
ไปทุกคน
ตายงัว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 
โอ้งัวนี่นะแต่ว่างัวไอ้ดีนี่เนาะ เฮ้ย
งัวห้วยห้วยห้วย ห้วยห้วยห้วย
บ่มีงัวเฮาจ้าสิโตทุกคนนี้เฮาก็จะไกลจะไปฮอลแลนด์โป้บ่เอ็ดโป้ มาแม่โป้
อายานงัว
บ่อยากแล่นน่ะ กันบ่อยากแล่นแต่เช้าน่ะ
งามลาย
นี่ทุกคนเขาได้สี่หน่วยเนาะนี่ อ่ะ ไปทุกคนไปเจอกันที่ทางประตูเข้านานะว่าจะน้ำนามีบอไป เขาเข้ามาถึงป้ายางเขาแล้วเนาะป้าทุกคนน้ำ
ที่นี่อยู่บ่จักเนาะ
น้ำสวนยาง
น้ำเล่นเขาบ่จัก
เขาบอกว่าน้ำซีมีหรือว่าบ่มีเนาะโอ้ยทุกคนโคตรเย็นเลย ตีน ในสวนยางจิกเนาะ ฮันทุกคนฮันก็จะหาเนาะ ไป อุ้ยพอโตอันเดอ
นี่เลย นี่วะ
อืม
โอ้ตัวนั้น ตัวตัวตัวดินมา
ไปทุกคนเขาเคี้ยวไปเนาะเพราะว่าไอ้ตุกทากุกกิ๊กอยู่ถึงเนาะ อึบตัวอะไรจับตีนเรา จะมีน้ำไหมเนาะ สิมีน้ำบ่วะ ทุกคนเบิ่งแต่น้ำสารเนาะว่าจะมีน้ำหรือว่าบ่มีน้ำเนาะ
ที่สิได้ดำหน้าบ่
ปีนี้กุ๊กกิ๊กก็จะได้ดำนาบ่หรือว่า หรือว่าสิบ่ได้ดำหรือว่าจะได้ดำเนาะฮันก็จะเป็ดตบกุ๊กกิ๊กเนาะ
ไปถึงกันเด้อ
นี่ทุกคนน้ำนาเนาะ น้ำนา พอบ่มีน้ำจากฮีดเลย
สร้างมันเขาเนาะ
ทุกคนน้ำสารอุ้ยเข้า
เออพี่เอ้ยน้ำซาดเขาละ
เออน้ำสารเข้านาแล้วเย้
รับแล้ว
เอาได้ดับมือเดียวหนึ่งทุกคน
นี่นี่มันทายมัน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 ตัวมันไหลเขาไม่ดอกพุ่นพุ่น
นี่ทุกคน
ย่างย่างลงขนาดพุ่นเลย
นี่ทุกคน
รับซาดเขาได้รับซาดเขาได้
ไอ้ตุ๊กมาน่าจะน้ำเข้ายังประทันเข้านี่ทุกคน น้ำไหลเข้ามาแล้ว
น้ำมาแล้วน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว
เย้
เอ
เย้
ว
ได้ดำนาแล้วทุกคนนี
ได้ลำหน้าแล้
่
วได้ลำหน้าแล้ว
ห้องเพลงด้วย
ได้ลำหน้าแล้วได้ลำหน้าแล้ว
เย้ได้ดำนาแล้วทุกคน
มาแล้ว
กุ๊กกิ๊กได้ดำนาแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่ากุ๊กกิ๊กจะห้องไอ้ตุ๊กลงมาแล้วทุกคน เพราะว่าน้ำนามาแล้วเย้กุ๊กกิ๊กจะได้ลกกาดำนาแล้ว
ค่อยๆไปปล่อยเขาทั้งนั้นได้เด้อ
เออพ่อไปปล่อยน้ำก่อนนะทุกคนไป เฮากาพ่อกุ๊กกิ๊กก็จะได้เคี่ยน้ำออกเนาะนี่
นั่นเข้ามา
พอ เอาน้ำเข้านาเนาะเย้กุ๊กกิ๊กจะได้ดำนาแล้วเนาะ
ยอดเลยพอกูกิ๊กดีใจขนาดเลยได้ลำหน้าเด้อ
แม่นก้ากำลังจะตายแล้วทุกคน
อืม
ทุกคนไปเบิ่งน้ำห้องเมืองไหลคือเก่าเนาะไป นี่ทุกคน เป็นน้ำเนาะกุ๊กกิ๊กกะดีใจเฮงที่จะได้ดำนาเนาะเย้
น้ำเข้ามาหน้าแล้ว
เอาเข้ามานาแล้วอ่าถ้าทุกคนมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ่า
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกุ๊กกิ๊กให้คลิปต่อไปเลยเด้อบายเย้ดีใจขนาดน้ำเข้านาแล้วขอขอบใจเนาะ